กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเบงค์บารมีนะครับวันนี้นะครับเราจะพามาแนะนำวิธีการดูเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับนะสำหรับพี่ๆน้องๆที่ชอบคอนเทนต์รายการแบบนี้นะครับเกี่ยวกับการสอนดูพระเครื่องก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับเรามาดูกันนะครับนะพระเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับนะเป็นพระที่มีพิธีการปลุกเสกที่ค่อนข้างใหญ่โตมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะครับเป็นพระเหรียญที่ได้รับความนิยมมากเนื้อที่จัดสร้างเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดประมาณสามเนื้อด้วยกันนะครับนะก็จะมีเนื้อชินนะครับอันนี้ที่เรานำมาโชว์ก็จะเป็นเนื้อชินนะ มีเนื้อชินมีเนื้อเงินแล้วก็จะมีเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำก็จะเป็นเนื้อที่นิยมสุดนะครับนะราคาการเล่นหาก็อยู่ที่หลักหลายๆล้านนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ห้าหมื่น แล้วแต่บล็อกองค์พระนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูองค์พระกันนะครับนะท่านผู้ชมวันนี้เรามีพระเก๊มาหนึ่งองค์ครับท่านผู้ชมมีพระเก๊มาหนึ่งองค์ หนึ่งในเนี้ยจะเป็นพระเก๊นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดไหมครับว่าองค์ไหนจะเป็นพระเก๊ นี่ผมให้พิจารณาดูนะครับนะผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมคิดว่าองค์ไหนเป็นพระเก๊นะครับนะอ่านี่คือด้านหน้านะทั้งสามเหรียญนะครับนะนี่เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับนะทีละองค์อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ องค์นี้เป็นองค์แรกนะ นี่ครับ นี่แบบนี้นะครับนะท่านผู้ชมเหรียญสวยงามคมชัดนะครับ นี่คือเหรียญที่สองครับท่านผู้ชม นี่ครับ เหรียญที่สองนะครับนี่ แบบนี้นะครับอ่าโอเคนะเหรียญที่สองนะครับ แล้วมาดูเหรียญที่สามกันนี่ นี่คือเหรียญที่สามนะครับ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ เหรียญที่สามนะอ่าโอเคนะมี ในใจกันหรือยังครับตอนนี้ว่าเหรียญไหนจะเป็นพระเก๊นะครับนะอ่าเดี๋ยวผมจะเฉลยเลยแล้วกันนะองค์ที่เป็นพระเก๊นะครับก็คือองค์แรกทำไมองค์แรกจึงถึงเป็นพระเก๊นะครับมามาดูทีละขั้นนะครับนะอ่ะหน้าตาก็เหมือนจะคมชัดนะท่านผู้ชมอืมก็ไม่ขี้เหร่นะครับนะความคมชัดนี่ก็ถือว่าค่อนข้างคมชัดในระดับหนึ่งนะทำไมจึงถึงเป็นพระเก๊นะครับท่านผู้ชมนี่หลังยันก็เป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราดูพระแท้กันหน่อยครับท่านผู้ชม ความคมชัดแตกต่างกันหรือไม่นะครับนี่ครับ นี่คือพระแท้นะครับอ่า นี่คือพระแท้นะครับท่านผู้ชมนี่ อ่าแบบนี้นะครับพระแท้ นี่ โอเคนะครับ องค์ที่สามครับ นี่ องค์ที่สามนี่ ความคมชัดก็ใกล้เคียงกันนะ ทำไมจึงถึงเป็นพระเก๊นะครับมาเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเลยนะครับจุดแรกที่ผมสังเกตได้จากการที่เหรียญนี้เป็นพระเก๊นะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือเหรียญเนี่ยจะมีขนาดหนากว่าเหรียญปกติครับท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม ขนาดของเขาเนี่ย จะหนาแบบผิดปกติมากเลยนะครับนะซึ่งพระเหรียญถ้าใครเล่นยี่สิบห้าศตวรรษมาค่อนข้างบ่อยนะครับจะรู้ว่าเหรียญเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างบางอยู่นิดนึงนะครับนะองค์นี้ก็จะหนาเหมือนกันนะครับนะแต่จะไม่หนาเท่าเหรียญเมื่อกี้นะเหรียญเมื่อกี้จะหนาแบบผิดธรรมชาตินะครับนะเดี๋ยวเราเปรียบเทียบกันนะครับ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม เนี่ย ด้านซ้ายจะหนากว่าด้านขวานะครับเห็นไหม และก็จะมีเส้นขีดหนึ่งเส้นนะครับนะซึ่งพระแท้เนี่ยจะไม่มีเส้นนี้นะครับท่านผู้ชมหรืออาจจะมีแต่ผมไม่พบเห็นก็เป็นไปได้นะแต่เส้นตรงเนี้ยผมมั่นใจเลยนะเป็นเส้นที่ไม่ได้เกิดจากพิมพ์องค์พระมันน่าจะเกิดจากการถอดพิมพ์นะครับเป็นเส้นเหมือนจงใจทำขึ้นมานะครับเนี่ยเส้นตรงเนี้ยนะครับนะเป็นจุดหนึ่งจุดที่ใช้จับผิดเดี๋ยวเรามาดูจุดที่สองกันนะครับจุดที่สองของพระเก๊เหรียญนี้ที่ทำออกมานะครับก็คือพื้นผิวของพระเหรียญเนี่ยมันดูแล้วไม่เป็นธรรมชาติครับท่านผู้ชมทำไมถึงไม่เป็นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ยว่าตรงบริเวณพื้นผิวเนี่ยเส้นเสี้ยนของเขาเนี่ยจะค่อนข้างหนานะครับนะเส้นเสี้ยนจะหนาแล้วก็จะมีผดนะครับนะตามซอกแบบนี้นะท่านผู้ชมนี่คือหนึ่งในหลักการพิจารณานะครับนี่ครับเนี่ยเห็นไหมเส้นเสี้ยนของเขาจะหนานะจะหนามากเลยนะท่านผู้ชม นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเส้นเสี้ยน ตรงบริเวณองค์พระของพระแท้นะครับ เนี่ยท่านผู้ชม อันนี้จะค่อนข้างบางนะครับนะ นี่แบบนี้นะครับนะเขาจะเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้คือพระแท้นะเนี่ยรอยผดอะไรพวกเนี้ยจะไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับนะอันนี้คืออีกหนึ่งจุดนะครับนะจุดที่สองนะครับก็คือเส้นเสี้ยนเขาจะค่อนข้างหนานะครับนะอ่าเรามาดูหลังเหรียญของพระเก๊กันนะครับ หลังเหรียญของพระเก๊นะครับท่านผู้ชม นี่ ท่านผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ยนะครับนะ หลังเหรียญของพระเก๊นะครับลองสังเกตกันดูนะครับ นี่แบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูองค์แท้กันบ้างครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นอะไรไหมเอ่ย นี่ครับเห็นอะไรกันไหมเอ่ยท่านผู้ชม เนี่ย อ่านี่คืออีกหนึ่งจุดที่สังเกตได้นะครับนะ ตรงเหรียญเก๊เนี่ยผมสังเกตเนี่ยเขาจะมีครีบ ขึ้นมาค่อนข้างใหญ่นะครับนะเห็นไหมเอ่ยเนี่ย เนี่ยเขาจะมีครีบขึ้นมานะครับนะ ครีบจะค่อนข้างหนานะครับนะเนี่ย ตรงบริเวณด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับเนี่ย ครีบจะขึ้นมาหนาๆแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนี่คือวิธีการสังเกตนะครับนะถ้าเจอแบบนี้นี่ก็อาจจะต้องตั้งการ์ดสูงไว้นิดนึงนะครับอาจจะเป็นพระเก๊ได้นะครับแล้วก็บางเหรียญเนี่ยถ้าเหรียญไหนเป็นพระเก๊เนี่ยบางทีเราตีกล้องไปเนี่ยเราก็จะเห็นผดนะครับนะที่อยู่ตรงบริเวณ ตามซอกขององค์พระนะครับนะนี่เห็นไหมท่านผู้ชม เนี่ยเนี่ยมันจะมีเม็ดเม็ดนิดนึงนะครับนะเนี่ยคือถ้าเป็นแบบเหรียญแท้นะมันจะต้องเป็นผิวที่ค่อนข้างเรียบนะครับแบบนี้นะครับนะท่านผู้ชมก็ถือว่ามาแนะนำนะครับนะวิธีการดูของผมเองนะครับเป็นวิธีที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้การดูพระเหรียญรุ่นอื่นก็ได้นะก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ